เล่นไหมไม่เล่นไม่เล่นอ่ะ เฮ้ยน้องขอเล่นอันนี้ น้องสลับกันเลย คือเร็วนี้ เซนไม่ไม่ต้องจับขา เซนไม่ต้องจับขานะ อ่า กุ้งเราหมดแล้วนะลองให้ของตัวกุ้งมาแล้วจะมาเพิ่มอีกนะคะ พอดีกุ้งหมดเดี๋ยวไปเอาร้านนู้นด้วย
ใจรุ่มไหน
อ้าว <laughs> ถ่ายรูปไหน หนึ่งสองสามอ้าวขึ้นไปอีก ค่ะ อ่าหนึ่งสองสามโอ้ยช้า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 ๆไม่ต้องรีบ อืออืออ้าวขึ้นไปอีกขึ้นไปอีก
อุ้ยอุ้ย
ปีปะ
มันดูมันดู ดูได้ไหม
พร้อมยัง หนึ่งสองสาม
โอ้ย ถอยถอยถอย
แต่รูปหน่อย แต่รูป แต่รูป
แต่รูปหน่อยแต่รูป แต่รูปหน่อยแต่รูป แล้วดูหน้าก่อน มาดิมาดิ
แต่รูปอันนี้หน่อย
อ้าว
ไม่ไม่เจ็บเพราะพี่นั่งอย่างนี้ไม่เจ็บ
ของเล่นอะไรอ่ะลูก
มาเร็วเร็วเร็ว
พี่กาเล่นอะไรครับ
ใจแก่
ฮะ กาเล่นของเล่น
ใจรูปใจรูปหน่อย ใจรูป
เดี๋ยวเราให้น้องไปฝั่งนู้นก่อน
ครับ อ่ะเร็ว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  หนึ่งสองสามเก่งมาก
แกะรูปอันนี้หน่อยตัวเด็ก
ก้าถอย เล่ถอยหน่อยเหยียบพัดลมหน่อยได้ไหม ถอยก้าถอย น้องมา
อย่าออกไปข้างนอกนะกิ้งกือนะกิ้งกือนะ
ก้าถอยน้องเรามาพร้อมกันก้า
กล้าถอย
แบะ
นี่กล้าเล่นอะไร
ตัวเด็ก
กล้าเล่นของเล่นอะไร
ตัวเด็ก
หืม กล้าเล่นของเล่นอะไรครับ
เอาเอาเท้าแตะกันก็ได้ เอาไหมไหม อุ้ย ใกล้มากเลยนะเนี่ย
แม่ไก่
เอามาก้ามา
ไม่ไม่เอาเดียว
อ้าวน้องนั่งเลยนะไม่มีคนเล่นกับน้องหรอก เอา หนีน้องกันทุกคนแล้ว เล่นกับน้องมาเดี๋ยวโอ้ยมันถึงว่า ไปไปแกว่งน้องเบาๆดินะ แกว่งเบาๆแกว่งน้องเบาๆ ดูมันทำ นั่งดีๆนั่งดีๆ อย่าแรงนะเดี๋ยวน้องร่วงนะนั่นนั่นนั่นมันเสียวนั่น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  พอแล้วน้องกลัวน้องกลัว พอยัง
ต่อดูหน่อย
มาถ่ายรูปหน่อย
ต่อดู
อ่าถ่ายไปถ่ายตรงนั้นไปถ่ายตรงเออถ่ายแล้ว
ต่อดู ต่อดู
อุ้ยอย่าเพิ่งดูหนูไปถ่ายตรงไปไปขึ้นตรงนู้นเดี๋ยวแม่จะถ่าย หนึ่งสองสาม
เด็ก
เอ้ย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 เดี๋ยวตกนะเนี่ย ถ่ายไม่เห็นเนี่ย
ดู อะไรนะ